ดูชัดๆ น้องพีเจเหมือนใคร หลังจุ๋ยวรัทยาโพสต์ถามเหมือนแม่บ้างไหม เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลนั้นหลงรักตามๆกัน เมื่อน้องพีเจทายาทคนแรกของดีเจพุฒ จุ๋ยวรัทยาได้ลืมตาดูโลก บอกเลยว่าน่ารักน่าชังสมกับการรอคอยกว่า สาม ปี และล่าสุดต้องบอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวน้องพีเจนั้นก็อายุครบหนึ่งขวบแล้ว แถมเป็นขวัญใจชาวเน็ตอย่างท่วมท้น โดยจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทำบุญวันเกิดน้องพีเจครบหนึ่งขวบครับ พี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูกันชัดๆ น้องพีเจเหมือนใคร หลังจุ๋ยวรัทยาโพสต์ถามเหมือนแม่บ้างไหม ซึ่งจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า หน้าเหมือนแม่บ้างแหละเนาะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า ลูกแม่หน้าเหมือนแม่มาก น่ารักน่าชัง ได้ความน่ารักของแม่มาเต็มๆ เหมือนตั้งแต่เกิดแล้วนะแม่ คนต่อไปเหมือนแม่แน่นอน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ